ค่อยถนัดตำมันโคกมันไหนอ่ะ
ปลาร้าคุณแม่น้องน้อยไรพรขวดเขียวนะคะ
หลักแรกก็หลักหลักไม่ได้ก็ต้องไม่ต้องหลักก็
กดหัวใจรัวๆให้คนถือตัวแน่อายสัมมาปีสังวาสอันกินดองทางออนไลน์ให้จื้อให้จำเด้อจ้า
ก็ด่าพวกปาก
เก็บพ่อบ่
แต่เจียวเป็นแต่ทั่วไป แม่แม่
บ่ค่อยถนัดตำมันโคกมันไหนอะ
เอาลูกเอาเอา
โอ้ยอ่ะ
เอาเลยค่ะ
ใส่อะไรต่อ
ปอก ใส่ โอ้ยกินได้วะเนาะ ยั่วยั่วจ้า โอ้ยมีกับพวกเขา รับรอง โอ้ยอันนี้มัน
น้ำร้อน
โอ้ยมีดไหม ใส่สองหน่วยเลยบอก ฮะ
ได้ไปบ่
ได้เหรอจ้า
เออ มันกวนมันกวน มันอันอากาศ
อยากจะชวนเจ้าไปลองทองลองชา
เน่าคุ้มหนัง ใส่สองลูกเลยเหรอ
อะไร
วันนี้หนูไม่ค่อยสบาย
มีดก็บอกเขา
อยากกวน
ปลาร้าคุณแม่น้องน้อยไรพรขวดเขียวนะคะ
แม่ว่าอะไร
พอไหม ก็จะตำนะคะ
มีเงินสี่สิบบาทผู้ชาย
เจอกูจมกินข้าวต้มมาได้มึง
ได้อยู่นะ ขึ้นมา เร็วๆ
แก้วบ่
เลี้ยงไว้ด้วยจะให้น้ำแข็งขาด
อืม
ไอ้ความเย็นขาดไว้ด้วยนะ
ข้าเราเนี่ยจงเรื่อยเลย
นี่ความเย็น
อย่างนี้จะสลับเรื่องแกมีว่า
บึ้ม
มันให้เท่าไหร่ทิปหรอแกมีเทสหรอ
โอ๊ย
บททำไมอันนี้ฉันก็ทำให้พ่อจ๋านะเนี่ย
โอ๊ย แสบผู้ดังหมด ประมาณนั้นแหละมือตน
ต้องหาอะไรมาทำไม่นี่ใช่ไหม
ต้องหา
ลักษณะ
ไม่ไม่ถูกทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนานะเนี่ย
ถ้าต้องลงทุนอีกเท่าไหร่วันนี้นี่กูยังไม่เห็นทุนเลย ตะข้าวพ่อจ๋าหน่อยค่ะหมูกรอบฉ่ำๆค่ะ
ซิมบอมาจัว มาจัวมาซิมเร็วฝีมือมาล่าได้เนี่ย เป็นบุญนะจ้าบอกเลย
บุญยังอุปสรรค
ผ้าบาสนาทรง
บุญค่าวาสนาทรงนะจ้าได้กินฝีมือวรา
กินดอกล่าบล่า
มาซิมเร็วๆแบบนวดเลย จะบอกเลย ยั่วยั่วจ้า
บอกว่าพ่อจ๋ามือตำแต่ว่าลาน่ะใช้ตีนตำ
ยั่วยั่วนะจ๊ะตำกุ้งสดนะคะ ไม่เอาไหม
ไม่ค่ะ
ไม่กินเหรอ
ไม่กล้ากิน
เอา มันกินได้อยู่ อันนี้เอาทิ้งเลยไหม เก็บไปบอก
อะไรอ่ะ
ชิมชิมจะบอกเลิศ กินตำกุ้งสด กินกุ้งน้ำ จำน้ำลงไปนี่
เดือดร้อน
จำมองน้ำมันนี่
โอ้ยท่านไหนถูกกันเนี่ย
หรอป่ะ
ยังไม่ถึงอ่ะ
อุ้ยถึงแล้ว
เมื่อนั้นพ่อจ๋าตำแซ่บ พ่อจ๋า
นี่ได้แล้ว ได้อยู่อุ้ยให้กำลังใจว่าล่าเร็ว
ไม่ว่าเกลือ
อร่อยค่ะ มาแล้ว
มาไม่หลักประสัน
เว้ยได้อยู่ มากินกับเทเทียมเอ้ย
ก็บอกว่า หลักไล่ก็หลักหลักไม่ไล่ก็ต้องไม่ต้องหลักกัน
หลักไม่ได้ก็เททิ้ง
หลักไม่ไล่ก็เททิ้งไปเลยพ่อจ๋า
ใช่ไหมแอน ใช่ไหมแอน
แม่มีที่ป่นไหม
มี
ไหน
เอ็มพี่ปนอยู่ใส่
นั่นนั่นนั่น
ไปกินน้ำเด้อ
ข้าวสอง
โอ้
โค้ก
น้ำเด้อยังสีแดงเวทีอยู่
แปดเจ็ดแปดเก้า
นอน
น้ำไหม
อยากนอน
สิบบาท
มีนมีน
เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าคนนึง
เอาเปล่าขวดนึง
มีนเอาเอ็มลอยลงมาเพื่อนะ ไอเอ็มฝากมาปากถุงเนี่ยเด้อ
ที่สวนเจ้าไปลงทงลงทา หลักแล้วก็หลักหลักไม่ได้ก็
แหลกไม่ได้ก็เททิ้ง
ไม่ต้องหลักกันเลย
หวยฟ้องผู้ใดวะ